เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 10 ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2563 เพื่อให้ส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี รายงานสถานการณ์และโครงการในรอบประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2563 นี้ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมอาชาสีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี